พี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคน
จริงเหรอ
มาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาค
จริงเหรอ
ร
อย่ามาวอวอนพูดมากลัวไม่จริง น้องสุขแสนดีใจ ถ้าพี่ไปก็น้องจริงจริง
หนุ่มกระทูรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ
จ้ะไม่ทิ้งแน่นอน ตามครับต่อเลยครับต่ออีกเพลงเพลงอะไร <laughs>
อย่าให้นายกนั่งนะเก็บเก้าอี้เลย คุณนะคะนานๆจับไมค์ที ลาผู้มาช้ายังหมดถิ่นแทนเท้าลาตีแต่หนิงแค่คิดก็พินกระติบตา ผิดผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ผิดผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดมองในใจละเหมือนไฟเก่า บอกอายแฟนเขาดอกกระถินก็เพียงคิดฮอดอายในใจตลอดถึงแม้ที่กอดได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอดถึงแม้ที่กอดบ่ได้คือเก่า
ขอบคุณอาจารย์นะครับ ถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็วันที่ 31 อยากชวนนะครับ มาเข้าดาวที่นี่ต้อนรับปีใหม่กันที่นี่นะครับ แล้วก็บรรยากาศเดิมๆแล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณครับ ครับกราบขอบพระ